พระอาทิตย์ทรงกลดประชาชนต่างแซ่ซ้อง พระบารมีของพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ คนทั่วกรุงตะลึง พระอาทิตย์ทรงกลดตอนเที่ยง เสมือนต้อนรับงานวันเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันประสูติพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระโอรสในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ขณะที่การจัดงานต่างๆทั่วเมืองหลวง ฝนเทลงมา ดั่งน้ำมนต์ ก่อนจะหยุดไปช่วงเปิดงาน ส่วนคลื่นประสบนิกรแห่ลงนาม ถวายพระพร พระโอรสทุกจุด แสดงความจงรักภักดี พร้อมนำพระฉายาลักษณ์ไว้สักการะบูชา ด้านจุดจัดงานต่างๆ คนแน่นขนาด แห่ดูการแสดง เน้นศิลปวัฒนธรรมไทยที่หาดูยาก ดารานักแสดงร่วมสร้างความบันเทิง จุดเยาวราชฝูงชนเบียดเสียด ยื้อแย่งไข่ต้มสีแดงกันเพียบ งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันประสูติพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระโอรสในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ที่ทางกรุงเทพมหานคร รวมกับภาครัฐและเอกชนจัดขึ้น เพื่อแสดงความจงรักภักดีนั้น ในช่วงเช้าของวันที่ 24 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงาน บริเวณท้องสนามหลวง ลานพลับพลา มหาเจษฎาบดินทร์ สวนสันติชัยปราการ สวนสาธารณะ ใต้สะพานพระราม 8 ฝั่งธนบุรี ซุ้มประตูจีน วงเวียนโอเดียน เยาวราช ลานคนเดิน และอุทยานสาธารณะเบญจสิริ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเฉลิมฉลองพระเกียรติ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ มีเจ้าหน้าที่ได้มาจัดเตรียมสถานที่กันอย่างพร้อมเพรียง ขณะที่บรรยากาศก่อนงานฉลองเริ่มนั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในเวลา 12:35 น.เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติ พระอาทิตย์ทรงกลดเป็นวงใหญ่มาก ทำให้ประชาชนที่มองเห็นต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าพระอาทิตย์ทรงกลดเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นไม่บ่อย และเกิดขึ้นในวันนี้เหมือนเป็นการแซ่ซ้อง พระบารมีของพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ในช่วงเย็นตามสถานที่จัดงานต่างๆ มีประชาชนเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก โดยบริเวณท้องสนามหลวงได้มีการจัดริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติ โดยก่อนพิธีจะเริ่ม ปรากฏว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้ประชาชนที่มาร่วมงานหาที่หลบฝน แต่ริ้วขบวนที่ตั้งอยู่ไม่ได้หนีไปไหน ได้เดินขบวนวนรอบสนามหลวง กระทั่งมีการนำพานพุ่มมาวางหน้ารูปพระฉายาลักษณ์ในพระบรมวงศานุวงศ์ที่ตั้งประดิษฐานอยู่หน้าประรำพิธี ฝนที่กำลังตกลงมาได้หยุดตกทันที ประชาชนที่มาร่วมงานต่างส่งเสียงร้องฮือฮา พร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ว่าฝนหยุดตกเพราะพระบารมีของพระโอรส ทั้งนี้ในจุดต่างๆที่มีการจัดพิธีเฉลิมฉลองมีฝนตกมาทุกแห่งก่อนงานจะเริ่มขึ้น แต่เมื่องานเริ่มไปแล้วพบว่าฝนได้หยุดตกในทันทีทำให้ประชาชนที่ไปร่วมงานแต่ละจุดต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเทพยดาอารักษ์ทั้งหลายได้โปรยปรายน้ำมนต์ลงมาในโอกาสจัดงานเฉลิมฉลองพระเกียรติพระโอรส โดยพระนามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระราชทานโดยพระอัยกาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2548 ซึ่งในการนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอธิบายความหมายของพระนามดังกล่าวไว้ ผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้งและผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง ต่อมาในวันที่ 4 กรกฎาคม 2548 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงพระโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เขียนพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเป็นภาษาอังกฤษว่า His Royal Highness Prince ทีปังกรรัศมีโชติ นอกจากพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติจะเป็นพระนามมหามงคลที่พระราชทานโดยในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วคำว่าทีปังกรยังมีที่มาอันเป็นมงคลทางพุทธศาสนาอีกด้วยเพราะเป็นพระนามของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในจำนวน 28 พระองค์นั่นคือพระทีปังกรพุทธเจ้า เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 5 พฤษภาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเสด็จจากพระที่นั่งจักรพรรดิมานไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยทางพระทวารเทวราชมเหสวนในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีเฉลิมพระปรมาภิไธยพระนามาภิไธยและสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์พระบรมวงศ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้อาลักษ์อ่านประกาศสถาปนาและเฉลิมพระนามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลยราชกุมารความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่ราชประเพณีซึ่งมีสืบมาแต่โบราณเมื่อสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้วย่อมโปรดให้สถาปนาพระเกียรติยศพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงพระราชดำริว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติซึ่งเป็นพระราชโอรสได้ทรงเจริญวัยตั้งพระทัยศึกษาและทรงปฏิบัติสัพพกรณียกิจอันควรแก่ขัตติยกุมารได้อย่างดียิ่งเป็นที่ประจักษ์แก่มหาชนทุกหมู่เหล่าสมควรจะยกย่องพระเกียรติยศตามโบราณราชประเพณีจึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สถาปนาและเฉลิมพระนามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารกับพระราชทานเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่10ชั้นที่1ขอทรงเจริญพระชนมายุพันนะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติสรรพสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลวิบูลย์สุภผลสกลเกียรติยศปรากฏยิ่งยืนนานตลอดจิรัติการเทินประกาศณวันที่ 5 พฤษภาคม 2562 เป็นปีที่ 4 ในรัชกาล ด้านพระราชกรณียกิจเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2551 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จไปยังห้องสมุดฝ่ายประถมศึกษาโรงเรียนจิตรลดาเพื่อร่วมกิจกรรมงานสัปดาห์รักการอ่านวันที่ 2 ตุลาคมปีเดียวกันนั้นทรงได้รับเกียรติบัตรพร้อมรางวัลงานประหยัดน้ำไฟ ที่จัดขึ้นประจำในโรงเรียนจิตรลดา ด้วยพระองค์ปฏิบัติอยู่เป็นประจำและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อพระสหาย ในวันที่ 22 กรกฎาคม 2555 เสด็จไปยังสนามกีฬากลาง พื้นที่ควบคุมในพระองค์ 904 เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ในการประทานถ้วยรางวัล พระราชทาน และถ้วยรางวัลประทาน แก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขัน เครื่องบินจำลอง และวิทยุบังคับ ประเภทต่างๆ ในรายการ หนูน้อยเจ้าเวหา ในพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพในหลวงร.9 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ทรงร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยทรงทำความสะอาด ภายในสุสานหลวง และวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมา